เราต้องเร่งที่จะพัฒนาคนพิการ
เชื่อมั่นว่าพวกเขาทำได้ สมาคมเราเนี่ยก็ดูแลกลุ่มเป้าหมายที่เป็นคนพิการทางจิตหรือที่เรียกว่าผู้ที่มีความบกพร่องทางจิตอะค่ะเรามีชมรมเครือข่ายค่ะในแต่ละพื้นที่คอยดูแลเพราะว่าสมาคมเนี่ยเราตั้งอยู่ที่ส่วนกลางโรงพยาบาลศรีธัญญาซึ่งเราไม่สามารถดูแลได้ครอบคลุมงั้นเราเลยมีการสร้างชมรมเครือข่ายในทุกจังหวัดทั่วประเทศเพื่อให้ลงไปดูแลช่วยเหลือคนพิการให้เข้าถึงสิทธิ์ให้มากที่สุดค่ะ ในแต่ละปีองค์การระดับชาติต้องมีการจัดประชุมใหญ่สามัญเราก็เลยมีการเรื่องของการส่งเสริมนะคะให้องค์กรเครือข่ายของเราเนี่ยมีความเข้มแข็งแล้วก็ในขณะเดียวกันก็เป็นการเรื่องของการพัฒนา คนพิการด้านของอาชีพและประชุมใหญ่สามัญประจำปีค่ะ ก็จะเห็นว่างานนี้นอกจากจะมีกิจกรรมเวทีเสวนาให้หน่วยงานที่มาเข้าร่วมกับเราเนี่ยได้รู้ว่าองค์กรอย่างเราเนี่ยทำอะไรบ้างและคนพิการที่มาร่วมงานเนี่ยรวมทั้งผู้ดูแลแกนนำเนี่ยเขาก็จะมีส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะว่าเขาเป็นผู้มีส่วนได้เสียโดยตรงแล้วก็จะมีบูธนิทรรศการจำหน่ายสินค้าของคนพิการแล้วก็องค์กรเครือข่ายก็อยากให้มั่นใจว่าคนพิการทางจิตที่ฟื้นฟูแล้วเนี่ยเขาสามารถกลับใช้ชีวิตตามปกติได้เหมือนบุคคลทั่วไปมีความรับผิดชอบมีศักยภาพ
APCD ก็เป็นแขนเป็นขาของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์ เราจะทำงานเรื่องของการพัฒนาคนพิการ เราไม่ใช่ advocate นะฮะไม่ใช่เป็นองค์กรที่เรียกร้องสิทธิ์ แต่เป็นองค์กรที่เอานโยบายของรัฐบาลไทย แล้วก็แนวทางขององค์การสหประชาชาติเนี่ยมาปฏิบัติ ให้เกิดเป็นผลที่เป็นรูปธรรมจริง เราต้องการสร้างเครือข่าย networking ในแต่ละด้าน กับต่างประเทศ นะครับให้มีความเข้มแข็ง พอมีเครือข่ายขึ้นมาเขาก็จะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูล มีการทำกิจกรรมด้วยกัน มันก็เป็นประโยชน์กับคนพิการในประเภทนั้น การพัฒนาคนพิการเป็นเรื่องใหม่ในประเทศไทย เพราะฉะนั้นเราต้องเร่งที่จะสร้าง awareness นะครับ ก็ต้องขอบคุณหน่วยราชการพม.พก.ที่ส่งเสริมแล้วก็ให้มีการจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ แล้วก็อยากจะให้สนับสนุนทุกปีนะครับ เพราะว่าแต่ละปีมันต้องอัปเดตมีข้อมูลที่มันเปลี่ยนไป
โครงการนี้มันเป็นโครงการที่เรียกง่ายว่าเป็นโครงการที่พบปะในทุกๆปีมันเป็นโอกาสดีที่ทำให้ ทั้งผู้ดูแลคนพิการนะครับแล้วก็ทั้งตัวผู้ป่วยเองเนี่ยได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับก็เป็นกิจกรรมที่ไม่ได้หนักจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ได้ถึงกับเป็นกิจกรรมวิชาการแต่ว่าวันนี้มันมีโอกาสให้ ทุกภาคส่วนทุกสมาคมชมรมเนี่ยได้มีโอกาสมาแสดงผลงานนะครับแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันครับก็ให้กำลังใจนะครับสำหรับผู้บกพร่องทางจิตนะครับหรือผู้ป่วยทางจิตนะครับก็ขอให้ท่านหายไวๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ขอให้ผู้ดูแลทุกท่านนะครับก็มีความรักมีความเมตตานะครับก็คิดว่าเราจะได้ครอบครัวที่ดีกลับมานะครับแล้วก็จะเป็นคนที่ดีของสังคมแล้วก็ชุมชนต่อไป
เป็นการที่เสริมสร้างกำลังใจ ช่วยให้เขา เหมือนกับวันนี้ได้กลับมา ใน โลกที่ปลอดภัยในสังคมที่น่าอยู่ต้องขอบคุณ ผู้ให้การสนับสนุนทุกท่าน รวมทั้งตัวดิฉันเองนะคะที่ ได้ทำให้มีการสนับสนุนงานนี้ครั้งนี้ขอส่งกำลังใจ แรงใจแรงบันดาลใจ อยากฝากให้คุณพ่อคุณแม่ ได้มีความอดทนกับลูกหลานท่านที่ป่วยในภาวะจิตแล้วก็ส่งกำลังใจให้
ในฐานะ ของผู้สนับสนุนนะคะว่า เราก็ตั้งใจแล้วก็ดีใจนะคะว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้มาสนับสนุนในโครงการของสมาคม ผู้บกพร่องทางจิตนี้นะคะว่าและเราก็ยินดีที่จะสนับสนุนต่อไป แล้วก็ยินดีที่จะมาช่วยเป็นจิตอาสาช่วยที่ปรึกษาให้กับทางสมาคมและก็อยากให้ทางสมาคมนี้ดำรงต่อไปและขยายเครือข่าย ไปทั่วประเทศครอบครัวก็มีส่วนที่สำคัญนะคะที่จะช่วยกันทำให้ น้องๆหรือผู้ที่บกพร่องทางจิตเนี่ยกลับเข้ามาเป็นคนดีของสังคมตลอดไปค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ที่ดูแลน้องๆที่เป็นผู้ป่วยนะคะ ขอให้สู้และอดทนนะคะแล้วทุกอย่างจะสำเร็จค่ะ
ขอขอบคุณกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการบริษัทสยามแก๊สนะคะแล้วก็ห้างร้านทองที่มาสนับสนุนปีนี้รวมทั้งห้างเซ็นทรัลก็อยากให้หน่วยงานเอกชนหลายหน่วยงานที่ยังไม่เคยมาสนับสนุนงานคนพิการก็อยากเปิดโอกาสให้คนพิการได้มีส่วนร่วมทำกิจกรรมด้วยค่ะเป็นกำลังใจให้กับผู้ดูแลแล้วก็น้องๆที่ป่วยทางจิตทุกคนนะคะต้องคิดเสมอว่าเราทำได้เหมือนบุคคลทั่วไปอย่าท้อว่าเราไม่ได้ป่วยคนเดียวในโลกนี้แล้วเราจะเดินหน้าไปด้วยกันค่ะ
APCD ต้องการสร้างเครือข่ายแต่ละด้านกับต่างประเทศให้มีความเข้มแข็ง